สวัสดีครับผมครูม่อนนะครับวันนี้เรามาทำเกี่ยวกับเรื่องสมการนะครับในเรื่องที่กล่าวถึงเกี่ยวกับเศษส่วนของที่เหลือนะครับเราไปดูโจทย์กันเลยนะครับ โจทย์บอกว่าไก่ฝูงหนึ่งนะครับขายไป5/7ของทั้งหมดนะครับจากนั้นก็มีการให้เพื่อนบ้านไปอีก7/10ของที่เหลือจากการขาย ต่อมาก็มีการตายไปอีกนะครับ7/9ของที่เหลือนะครับเหลือจากการขายแล้วก็การให้ไปเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเหลือไก่อยู่4ตัว โจทย์ถามว่าให้เพื่อนบ้านไปกี่ตัวครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้อง กำหนดก่อนนะครับว่าให้ไก่ฝูงหนึ่งเนี่ยมีอยู่ x ตัวนะครับให้ไก่ฝูงนั้นเนี่ยมี x ตัวนะครับจากนั้นโจทย์บอกว่าขายไปเท่าไหร่ครับ5/7ของทั้งหมดใช่ไหมครับก็กลายเป็นขายไป5/7ของ x นะครับก็กลายเป็น5/7x นะครับ เมื่อขายไป5/7ต้องเหลือเท่าไหร่ครับ ก็ต้องเหลือ2/7ใช่ไหมครับกลายเป็นเหลือ2/7ของ x นั่นเองนะครับที่เหลือจากการขาย จากนั้นโจทย์บอกต่อว่าให้เพื่อนบ้านไป7/10ของที่เหลือจากการขายแน่นอนนะครับเราต้องให้เพื่อนบ้านไป7/10นะครับมาคูณกับของที่เหลือจากการขายก็คือ เท่าไหร่ครับก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับก็คือตัว2/7ตัวนี้ใช่ไหมครับเอามาใส่ตรงนี้นี่นะครับ ก็คือ7/10คูณกับ2/7x นั่นเองนะครับจากนั้นเมื่อเราให้เพื่อนบ้านไป7/10เราต้องเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ3/10ใช่ไหมครับก็เลยกลายเป็น3/10คูณกับ2/7x นั่นเองนะครับ จากนั้นโจทย์บอกต่อว่ามีการตายไป7/9ของที่เหลือนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องกลายเป็นตายไปเท่ากับ7/9นะครับส่วนของที่เหลือก็คือเหลือจากการขายไปและให้เพื่อนก็คือก้อนนี้ใช่ไหมครับ เอาก้อนนี้มา ใส่ต่อตรงนี้ครับกลายเป็น7/9คูณกับ3/10แล้วก็2/7x นะครับเมื่อตายไป7/9ก็ต้องเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ2/9นะครับแล้วก็2/9คูณกับ ส่วนหลังที่เหมือนเดิมก็คือ3/10คูณกับ2/7x นั่นเองนะครับเสร็จแล้ว ก้อนนี้ก็เลยกลายเป็นก้อนที่เหลือ จากการขายไปให้เพื่อนไปแล้วก็ตายไปนะครับเสร็จแล้วโจทย์บอกว่าสุดท้ายเหลือไก่4ตัวแสดงว่าก้อนนี้ก็คือก้อนสุดท้ายอยู่แล้วใช่ไหมครับที่มีการเหลือไก่4ตัวเราก็เลยจับก้อนนี้มาเท่ากับ4เลยครับกลายเป็นนะครับ2/9นะครับคูณอยู่กับ3/10คูณอยู่กับ2/7นะครับคูณ x นะครับแล้วก็เท่ากับ4เลยครับ เราก็เริ่มตัดนะครับ2 1 2นะครับ2 5 10นะครับ 3 1 3นะครับ3 3 9นะครับตัดไม่ได้แล้วก็โยกไปอีกฝั่งนะครับ ตัวที่เป็นตัวส่วนด้านล่างนะครับย้ายขึ้นไปคูณนะครับตัวที่เป็นตัวเศษด้านบนย้ายลงไปหารนะครับก็กลายเป็น x ออกมาเท่ากับ4อยู่อีกด้านนะครับคูณ3คูณ5นะครับ คูณ7นะครับแล้วก็หารด้วย2นะครับ1ย้ายไปไม่มีความหมายครับเพราะว่าการหารด้วย1ก็กลายเป็นตัวเดิมนะครับ จากนั้นก็เริ่มตัดอีกครับ2 1 2นะครับ2 2 4โอเคไหมครับจากนั้นคูณเอา2คูณ3ได้6 6คูณ5ได้30 30ไปคูณกับ7ก็กลายเป็น210นะครับ210ตรงนี้ก็คือไก่ฝูงนี้นะครับก็กลายเป็น210ตัวนั่นเอง จากนั้นจะตอบเลยไหมครับอย่าพึ่งนะครับไปดูโจทย์สุดท้ายก่อนโจทย์ถามว่าให้เพื่อนบ้านไปกี่ตัว ก้อนไหนคือก้อนเพื่อนบ้านครับมาดูทางซ้ายนะครับก้อนไหนครับก้อนนี้ใช่ไหมครับนี่ ก้อนนี้คือก้อนที่ให้เพื่อนบ้านนะครับเราก็เอามาคิดนะครับกลายเป็น7ส่วน10นะครับ คูณอยู่กับ2ส่วน7นะครับคูณอยู่กับ x เรารู้ค่ายังครับรู้แล้วนี่ไงครับ x เท่ากับ210เอามาใส่เลย นะครับแบบนี้ จากนั้นก็ตัดนะครับ7 1 7 7 1 7นะครับ2 1 2 2 5 10นะครับเอา5มาหารกับ210นะครับ5 4 20 5 2 10ก็เลยกลายเป็น42ตัวนี่คือ การให้เพื่อนบ้านไปทั้งหมด42ตัวนะครับโอเคนะครับก็จบแล้วครับเรื่องสมการเศษส่วนของที่เหลือนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ